การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือถ้าไม่มีแอนเขาไม่มีใครแล้ว ถ้าเราไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ วันข้างหน้าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้วมันไม่มีคนดูแลเขา เขาแบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้ คุณแม่ก็จะได้แบบเหมือนโล่งใจมีความสุขค่ะ คดีนี้ฟ้องก็คือชนะนะคะ แต่อยากฟ้องแล้วก็เอาชัยชนะมาบอกลูกว่าอย่ามีใครมารังแกลูกของแม่เด็ดขาด เพราะไม่งั้นน่ะ แม่เอาจริง
เอาพี่แอนค่ะ ภาคภูมิใจอะไรกับลูกชายคนนี้เราบ้างคะล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลเลย
ค่ะก็เป็นรางวัลที่พวกเราแบบ พยายามมากๆเลยภาคภูมิใจมากๆเลยน้องมีอะไรอยากจะพูดไหมน้องภาคภูมิใจมากแค่ไหน
คือ วันนั้นนะครับผมเหนื่อยมาก
รู้สึกดีไหม
แต่ ในที่สุดอะครับ the results were priceless
อืม
คือผม รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ผมได้ อันดับที่หนึ่งครับได้เหรียญทองครับผมดีใจมากเลยครับ
อืม ค่ะคุณแม่ก็ภูมิใจนะคะก็ถือว่าอันนี้เป็นก้าวแรกแต่เดี๋ยวเราก็จะยังมีถ้ามีอันไหนที่มันสำคัญสำคัญที่จะพอจะเก็บพอร์ตให้ลูกได้บ้างเราก็จะยังทำต่อไปค่ะใช่
อันนี้การแข่งขันนี้คือคุณเขาลูกคุณแม่ request เองหรือว่าเหมือนแบบยังไงอะ
มีการส่งต่อมาจากผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเราไปเห็นในเพจต่างๆค่ะพอเราเห็นปุ๊บว่าโอ้ได้รางวัลจากผู้ว่ากรุงเทพด้วยนะแล้วก็จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เราว่าโอ้โหแบบเหมือนแบบเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราได้มามันก็คงจะดีน่าจะเป็น portfolio ที่ดีที่จะสนับสนุนให้น้องแบบว่ามี port ที่สวยแล้วก็แบบ มันเป็นความภาคภูมิใจของแม่ด้วยค่ะใช่
แสดงว่าคุณแม่ก็คือสนับสนุนลูกในทางวิชาการอย่างเต็มที่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะที่เราพยายามได้เรื่องวิชาการเนี่ย เพราะว่าเราอยากอย่างที่บอกว่าเราอยากได้ทุนการศึกษา เพราะว่าจริงๆน้องอ่ะออกแนวสายแนวอะไรคะ
สายอาร์ตครับ
สายอาร์ต <laughs> คือไม่ได้แบบต้องเป็นหมอเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกรดเฉลี่ยเกรดน้องอะดีบางทีคุณแม่ก็แอบเสียดายเกรดแต่ว่าเราก็ไม่ไปบังคับเขาว่าเออถึงแม้จะเห็นเกรดลูกดีแล้วก็บังคับให้เขาเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นเขาชอบสาย art ชอบแบบ การ illustrator หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาเป็นไปแต่ว่าสายวิชาการเนี่ยเราเก็บเพื่อในอนาคตเผื่อว่าเรามีบุญ แล้วเราได้ทุนนั่นคือบุญของเรา ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่แอนก็คือค่อนข้างที่จะวางแผนให้ลูกเราในอนาคตระยะยาวเลยถูกไหม
ใช่เพราะว่าการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคือถ้าไม่มีแอนเขาไม่มีใครแล้วถ้าเราไม่เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้หรือว่า ไม่คิดอะไรตั้งแต่วันนี้ให้เขาอะค่ะวันข้างหน้าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้วมันไม่มีคนดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้แบบว่าเขาได้มีอะไรติดตัวไปสมมติเขาได้ทุนการศึกษาหรือจากสถาบันอะไรหรือว่าเขาแบบว่าสามารถดูแลตัวเองได้คุณแม่ก็จะได้แบบเหมือนโล่งใจมีความสุขค่ะ
เรียกว่าเป็นหล่อด้วยเก่งด้วยได้คุณแม่เลยนะคะอย่างนี้
เอาก็ต้องมาลูกแม่ก็ต้องได้แม่อยู่แล้วนะคะเนาะใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูกแม่ต้องได้แม่อยู่แล้วนะ ใช่ไหม กวนเออ
แสดงพี่แอนค่อนข้างคุยเปิดใจกับลูกหลายๆเรื่องเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาก็โตขึ้นเขาหล่อมากเลยมีสาวๆมาจีบบ้างไหมพี่แอน
เขาก็เล่ามีเล่าอะค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเขาบอกว่าตอนนี้ก็คือที่สนใจก็คือเนี่ยต้องเรียนให้ได้นะต้องทำพอร์ตให้ดีนะอะไรเงี้ยค่ะยังไม่ได้สนใจเรื่องสาวๆค่ะแต่ถ้าสนใจขึ้นมาเมื่อไหร่ก็บอกได้ ไม่ได้มีปัญหา คุยได้ทุกเรื่องค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีสาวๆดูอยู่แล้วแบบอุ้ยถูกตาต้องใจเราต้องผ่านด่านแม่ไปก่อนเลย
ผ่าน เจอกับแม่ คุยกับแม่ก่อนคุยกับแม่ดีๆนะ <laughs> ไม่หรอกแม่เป็นคนน่ารักเป็นคนแบบว่าคือตลกอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบโหปิดกั้นทุกคนห้ามมาจีบลูกหรือห้ามมาชอบห้ามมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะถ้ารักกันชอบกันอยู่ในความเหมาะสมที่สมควรกับวัยแม่แอนโอเคทุกอย่างค่ะ
อืมแสดงว่าพี่แอนก็คือ support ลูกในทุกด้านเลย
ใช่ครับ
อืมอ่ะขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่ชนะคดีมาพี่แอน
ค่ะ ก็คดีนี้ฟ้อง ก็คือชนะนะคะชนะไม่ได้แปลว่าชนะอย่างเดียวชนะแปลว่าผู้ถูกฟ้องได้โทษอาญาไปด้วยนะคะไม่ได้ต้องการแบบว่า ฟ้องเพื่อเอาสะใจแต่อยากฟ้องแล้วก็เอาชัยชนะมาบอกลูกว่า แม่ทำให้นะแล้วอย่ามีใครมารังแกลูกของแม่เด็ดขาดเพราะไม่งั้นน่ะ แม่เอาจริง อืม
ก็คือเหมือนเราก็ทำให้เหมือนเป็น case study สำหรับคนอื่นด้วย
ใช่เพราะว่าแม่เอาจริงนะว่าคือลูกแม่โตแล้วแล้วลูกแม่ไม่ได้รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ไม่มีสิทธิ์มาแบบทำลาย แบบดวงใจของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หลังจากที่ ชนะการ ชนะคดีไปมันยังมีอะไรแบบนี้เข้ามาอีก
มันมีอยู่แล้วค่ะมันก็จะมีคนที่ไม่รู้ว่าเราชนะคดี มันมีเยอะเพราะว่าข่าวแต่ละวันมันรันวันหนึ่งเป็นร้อยๆเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนที่ไม่รู้เนี่ยมันมีเยอะค่ะ ก็ยังคงพิมพ์ก็ยังคงอะไร แต่อันไหนที่แอนมองข้ามได้แอนจะมองข้ามเลย เพราะว่าไม่ได้คือถ้าแคร์คงป่านนี้คง เนาะ10 กว่าปีพี่คงหัวระเบิดแตกตายไปแล้วอะแต่ว่าพี่ไม่ได้สนใจแต่แค่แบบอย่าทำร้ายอย่าทำลายเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแค่นั้นเลยอืม
ก็เหมือนตอนนี้สมมติพี่แอนก็เหมือนแข็งแกร่งขึ้นรับกับมือกับตรงนี้ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนพี่ก็แบบ เหมือนประมาณถามว่าเมื่อก่อนเราไม่ฟ้องไม่อะไรเนี่ยหนึ่งคือเราเอาเวลาไปทำมาหากินอยู่ ทุกวันนี้ก็ทำมาหากินอยู่นะเออแต่ว่าถ้ามันแต่ว่าเอ้ยเราก็พิสูจน์ตัวเองแล้วพี่คิดว่าพี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พิสูจน์ตัวเองได้อย่างยาวนานมาก แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งเนี่ยจะแบบไม่ยอมที่จะมีแฟนใหม่จนเขาเรียกว่าตอนก็แทบจะตลอดชีวิตแล้วอ่ะพี่คิดว่าความคิดส่วนตัวนะพี่คิดว่ามีน้อย เพราะว่าทุกคนหนึ่งทุกคนก็ต้องการความรัก ทุกคนต้องการคน support จิตใจ support ทุกอย่างแต่คือพี่คือคนเดียวหมดเลยแล้วก็ยอมที่จะแบบหัวใจนี้ให้เขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่พิสูจน์หนทางมายาวไกลมากอ่ะอืม
เหมือนตอนนี้ความรักของเราคือยกให้ลูกไปเลย
ใช่ค่ะใช่
ถาม น้อง รักแม่ไหมคะ เออ
มีเสียงไหม
รักสิครับ
เออเขาพี่แอนเคยชวนเขามาแบบเหมือนไลฟ์สดขายของกับพี่แอนบ้างไหม
โอ้ยเมื่อก่อนพี่ไลฟ์สดขายของตลอดเดี๋ยวก็วิ่งเข้ามาในเดี๋ยวก็วิ่ง
เข้ามากวนครับเข้ามากวน
ฮะวิ่งเข้ามาทำอะไรคะ
เข้ามากวนครับ
มากเลยค่ะพี่ขายของอยู่แล้วก็วิ่งเข้ามาตัดหน้าแล้วก็วิ่งเข้ามาเอาของเอาไปแล้วก็ถ้าไม่วิ่งเข้ามาก็จะมีเสียงลอดเข้ามาตลอดคือฮัลโหลแม่ตรงนั้นตรงนี้แม่ยังไงตลอดเวลาเรียกพี่ตลอดเวลาจนพี่แบบเดี๋ยวจะขายไหมของเนี่ยจะขายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่มันเป็นความสนุกที่มันมีความสุขและอยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะเออก็มีช่วยขายบ้างบางทีเนาะที่เราขายน้ำพริกเนาะลูกเนาะพิธีก็ว่าน้ำพริกน้ำพริกพิธีเนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับ บางครั้งผมก็ช่วยแม่ขายครับ
แหมบางทีก็มีมาช่วยขายบ้างค่ะอืม
พี่แอนอยากจะบอกอะไร กับน้องบ้างไหมคะในเรื่องของการที่เราแบบว่าอนาคตอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
ที่ ในอนาคตนะลูก ไม่ว่าแม่จะอยู่บนนี้บนโลกใบนี้หรือแม่ จะไม่อยู่แล้วแม่อาจจะแก่มากๆแล้วก็ ทีโตเป็นหนุ่มมากๆแล้วนะลูก เป็นคนดี ดูแลตัวเองให้ได้สิ่งที่สำคัญก็คือ you have to be strong แล้วก็ แก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่าพึ่งพาคนอื่นให้มาก ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะลูก รู้ไหม
รู้ครับ
อืม นั่นแหละค่ะ